เราต้องใช้นั้นใหม่หรือเปล่าวะ
แม่หนูพาสลาไป หนูพาต้นไม้ไปเลย
มันจะได้ไหมล่ะมาต้มไหม
แม่ได้ถ่ายคลิปยังอะ
ใช่แล้ว
แล้วถ่ายตรงไหนอะ แม่แล้วถ่ายลงในไหนอะ
ของพ่อไง
นั่นจอบมันหายไปไหนวะ
นี่ไง
ไม่มันจะมีนั่นอีกอันหนึ่ง
ไปใช้นี้ไปเถอะนะ
มันจะมีจอบอันหนึ่งของเรานะมันไปไหนวะ
ก็อยู่ข้างๆห้องน้ำไง เต็งจะใช้จอบเหรอ
ไอ้นี่มันเป็นอันใหญ่ไง มันต้องหาอะไรรองก้นหลุมไหมฮะ
ลองทำไมอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
ปลูกยังไงมันก็เกิดไม่ใช่เหรอต้นเนี้ย
ไม่รู้
มันเป็นต้นไม้ที่แบบไม่ชอบน้ำมากอ่ะ ทนแล้งทน
เออ มึงมาอยู่ถูกที่แล้วงั้นนะ
แล้งทนอะไรเพราะว่ามันเป็นไม้เหมือนดึกดำบรรพ์นะ
อืม อืม
มันช่วย เอาดินออกเอง
หนูระวังมันแทงตาพ่อลูก
ซึ่งเลยจะเป็นพ่อมัน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องหลุมใหญ่หรอก มันไม่ใช่ต้นไม้แบบ
มันจะได้อยู่สบายไง <laughs> นี่ไงแต่ไม่แทงตา
โอ้ย
เดี๋ยวจะช่วยผล
อุ้ย เออ เสียบ แล้วเอาดินถมค่ะ
เย้ ไปเลย ไปเลยแล้วมันก็จะยุบใหญ่
เออ เออ งั้นแหละ ตั้งให้มันตรงๆ
ตรงที่สุด
เออ นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ งั้นแหละ แล้วอีกต้นนึงไปปลูกมุมนู้นดีกว่าตาย มุมนู้น ไม่ต้องเอาติดอันนี้มากเวลาเลี้ยวเข้ามันเลี้ยวยาก
แม่ดูหัวต้นไม้เอง แม่ทำไมไม่ปลูกต้นเนี้ยติดกันกับตรงนี้เลยอะ
อืม ใช่ใช่
ติดกับตรงนี้เหรอ
อี กอันนึงปลูกตรงนี้ไหม เฮ้ยถั่วพู เยอะมากลูก เอากรรไกรมาตัดเร็ว
มันยังอยู่ป้อมมะระอ่ะ
อันนี้เรียกว่าถั่วพูไม่ใช่มะระค่ะ
มันคือมะระ อุ้ยเยอะจริงๆแล้วไก่อยู่ไหนอ่ะ
ไปเร็วๆไปเอามาเร็ว อยู่หลังรถไงลูก
โอเค
เออเก็บไป
ไม่เชื่อ
ตอนจริงเวลาถ่ายวิดีโอเต็งต้องกดไอ้นั่นไปด้วยไม่ใช่ว่าถ่ายอย่างเดียวไอ้ขาวๆเก็บภาพนิ่งอ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายมาดูด้วย ตอนนี้มันสุกแล้วไง
เอาไม้จิ้มมันได้ปะพอ
เห็นไหม
อุ้ยทำไมข้างล่างเหมือนเล็กเนาะ
เห็นไหม ก็มันนั่นไงมันเกลียบมันหมดแล้วอย่างมันสุกคาเครือแล้วไง
ก็มันยังไม่โตไง
เอามาถอยทุกคน
มันมีอันนั้นกินแล้วนั่นเห็นไหม
มาถอยไปได้ถอยพ่อจะตัดให้ลงไปฝั่งนู้น
ถอยถอย ไปทางนู้นไปทางนู้น
ถอยไปฝั่งนู้นกันเลย
เขาจะฆ่าดูเลยเหรอ ตัดเลยตัดเลย
ไป
เด็กถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ
โอ้โหมันจะหล่น มาใส่เขาแล้วเนี่ย ตายมันจะหล่นทับตัวเองหรือเปล่า
งั้นก็ถอยไปเถอะ ถอยไป ถอยไป
มาขยับมาลูก
หัวใบเดียวของหนูฝ่าเลยนะไม่ใช่สองอันอะ
ได้มันเครือใหญ่อยู่นะ
ใจยาพา
เออ เออเฉาะก่อน ตัดเอาอันนี้ก่อน
โอ้โอ้โอ้
เอา แทนที่จะลิกล้วยก่อน ค่อยให้มันล้ม
เออว่ะ เออว่ะลืม
ได้
พอเดี๋ยวทำกล้วยช้างแบบ
เออไม่มีความชำนาญเลย
เอ้ย
ช่วยไหม
มะพร้าวอีกกู
แม่ เสร็จแล้วแม่ไปทำไม้ก้านกล้วยให้หนูหน่อยได้ปะ
ได้ได้
พ่อเอาไปทางต้นเลยนะ ทำไม้ก้านกล้วย6 อันเลยเด้อแบบ มีเท่าไหร่เอามาให้หมดเข้าใจไหม ไม่ใช่เลยเอามาให้หมด
ไอ้ตัดเนี่ยเราตัดตัวนี้ไหม
ได้ได้
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย เอ้ย เอ้ย
ได้ถอยถอยมันจะโดนมีด
มีใบอะไรพัดปะ
โอ้ เครือใหญ่มากอะ
แต่ว่าอันนี้ลูกเจ้านี้ลูกไม่ค่อยใหญ่
โอเค เนี่ยได้
เครือมันใหญ่แต่ว่าลูกไม่ค่อยใหญ่ไงเจ้าเนี่ย
ถ่ายรูปเซลฟี่
อืม
พอปกติที่แล้วลูกมันใหญ่
โอ้ใหญ่อยู่นะ
ตัวจะไปเอียงกล้องทำไมเนี่ยถ่ายมันตรงๆ
ก็มองเห็นเดี๋ยวนี้น่ะ
เออไม่เดี๋ยวเวลาเรามาลูกมันจะตะแคง
อ๋อ
ฉลาดกว่ากล้องอยู่แล้ว อันดาถอย ก็โอ้ยเหนื่อยมากก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราพบกันโอ้หน้าดำหน้าแดงมากเลยก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่13กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะก็วันนี้เป็นวันหยุดพี่ต่ายก็พาน้องอันดากับ พี่ต้อมนะ
ฮัลโหล
มาปลูกต้นจันผาแล้วก็เขาเรียกว่ามาปลูกต้นผาทำปุ๋ยไข่เน่าไว้ใช้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไรกันบ้าง
ฮัลโหล
เหนื่อยมาก
เธอแกะฝาให้หน่อยค่ะ
ไม่ได้ ฉันไม่ว่าฉันกำลังขี่ม้าก้ากวยอยู่ ม้าก้ากวยเปิดให้ก็ได้
อันนี้ อันนั้นยัง
เติมน้ำ
นี่จะ
ยังไม่ผสมยังไงไข่
กินมันมากเลยนะ
อ๋อ
ไม่ได้จะทำได้เลยด้วย
อันนี้เราเตรียมของมาแล้วอันใดจะทำฝามันหายนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราไม่เราก็ต้องปิดฝาไงทำไมไงล่ะ
ถ้าทำฝาหายมันจะปิดฝาไม่ได้
โอ้ ร้อน อันนี้ก็จะเป็นต้นจันผาที่พี่ต่ายขุดปลูกเมื่อกี้นะ ไม่รู้มันจะเกิดไม่เกิดพอดีพี่ชาติที่อยู่ ที่เป็นตำรวจเนาะอยู่หน้าข้างบ้านอ่ะแกตัดแล้วแกก็ถามว่าต่ายเอาไหมพี่ต่ายก็เลยเอาไปให้ พี่ไก่สามท่อน แล้วพี่ต่ายก็เลยมาปลูกที่นา2ท่อน อีกท่อนหนึ่งก็ปลูกฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวจะรดน้ำ เค <laughs> รื่องมือช่างถ้าวันนี้ไม่มาเอาก็เดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อนกลัวหาย <laughs> เอาอะไรกลับไป
เนี่ย
โอ้ยจะเอาไปเล่นที่บ้านมันก็รกไงอันดา
ถ้าหนูจะเก็บไว้เป็นแบบ
โอ้ อันนี้มันก็เป็นกล้วยนะแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าลูกเดิม มันก็สุกแล้ว
ไฟเปิด
ทำอะไรกันคู่นี้ก็ต้องฟัดกันตลอด <laughs> พูดดังไม่ได้นะมันได้ยิน
พ่อได้ดีดีดาพ่อ
มี อันดับปิดฝาข้างบนคืนด้วยนะหนูว่าชอบเปิดฝาข้างบน
อ่ะฮะ
มีแล้วปิดฝาข้างบนคืนนั้นแผลมันจะละลาย
โอเค
เฮ้ย อะไรที่เจงทำไว้
ทำอะไร
ปุ๋ยไข่เน่าไง
ก็นี่ไง
เอาใส่ยัง
ไม่มีช้อนไม่ได้เอาช้อนมา
ว้าย เอาไม้คนไหม เดี๋ยวพี่ตายช่วยเขาทำกัน